สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอนิเมชั่นการ์ตูนเรื่องการตัดคะแนนความประพฤติค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย การตัดคะแนนความประพฤติ หมายถึงการที่นักเรียนกระทำความผิดตามระเบียบของโรงเรียนที่ต้องตัดคะแนนตามลักษณะความผิด และเกณฑ์การตัดคะแนนความประพฤติของนักเรียน การตัดคะแนนแบ่งออกเป็นสามระดับคือ หนึ่ง ความผิดสถานหนัก ให้ตัดคะแนนครั้งละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คะแนน สอง ความผิดสถานกลาง ให้ตัดคะแนนครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ คะแนน สาม ความผิดสถานเบา ให้ตัดคะแนนครั้งละ ห้าถึงสิบสี่ คะแนน โดยความหมายของแต่ละคะแนนมีดังนี้ ความผิดสถานหนักหมายถึง หนึ่ง การหนีเรียนหรือไม่เข้าเรียน สอง การดัดแปลงท่อรถก่อให้เกิดความรำคาญ หรือการจอดรถนอกบริเวณสถานที่ที่วิไลกำหนด สาม ไม่ตรวจเครื่องกายหรือทรงผมตามที่กำหนด สี่ แสดงกิริยาวาจาหยาบคายต่ออาจารย์หรือผู้อื่น ความผิดสถานกลางหมายถึง หนึ่ง ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนในห้องเรียน ห้องข้างเคียง ในเวลาเรียนหรือเวลาปฏิบัติงาน สอง ทำความสกปรกหรือไม่รักษาความสะอาด ความผิดสถานเบาหมายถึง หนึ่ง การขาดเรียนโดยไม่มีใบลา สอง ใช้กระเป๋าหรือเป้ที่ทางวิทยาลัยไม่ได้กำหนด ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ